สเปซเคียงคู่บ้านเคียงคู่คุณ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พบกันในรายการคุยมันทันข่าวศุกร์ที่ 31 ตุลาคม พ.ศ. 2557 เวลา 9:37 น.โดยประมาณ
ถ้าเป็นชื่อฝรั่งก็คุยเฟรนช์ฟรายทันข่าว
คุยเฟรนช์ฟรายทันข่าว
เพราะเราทอดด้วย
potato นะ
potato อย่างนั้นคุยมัน potato นี่คือมันเลยแต่ถ้าเฟรนช์ฟรายนี่ทอดแล้ว
ใช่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  Potato Talk
ว้าว potato ทอด
Friday
Friday
ฮะ
วันศุกร์กันเถอะเรา
สุขกันเถอะเรา
โอ้
วันสิ้นเดือน
เจอผีหรือเปล่า
เจอไป
วันนี้ฮาโลวีน
วันฮาโลวีนใช่ไหม ผีเต็มประเทศอยู่แล้วตรงนี้
<laughs> ที่เห็นอยู่น่ะผีทั้งนั้น
ผีที่ตายทั้งเป็นนะ
ตายทั้งเป็น
ผีที่ <laughs> ผีอะไรสัมภเวสีต่างหากที่เร่ร่อนนะเป็นตัวก็มี
ใช่ คือผีที่มันอดอยากอ่ะผีเปรตอ่ะ
เป็น ใช่เป็นตัวก็มีไม่เป็นตัวก็มีแล้วก็โอ้ก็
ใช่
<coughs> วันนี้สิ้นเดือนนะครับหลายคนก็ดีใจบอกโอ้สิ้นเดือนแล้วเงินเดือนออกแล้วหลายคนบอกว่าเจ้าหนี้มารอแล้วนะจะหวังอะไรล่ะ วันแห่งการหลบหนีเจ้าหนี้ก็
ใคร
วันที่ตำรวจจราจรที่จะไม่ปรากฏตัวบนถนนเพราะหนีเจ้าหนี้ไง
อ๋อหนีนี่อ่ะ
อ๋อ
แต่บอกให้รู้ว่าใครเป็นเจ้าหนี้คนทำงานนิวส์วันน่ะ
เออ
กรุณาอย่าเพิ่งมา
เออ
ใช่ไหมเพราะว่าไม่งั้นทหารเขาเฝ้าอยู่ข้างหน้านะโอ
ใช่ อ๋อ้
มาทวงหนี้แบบโหดร้ายไม่ได้
อะไร ทำให้อารมณ์ขุ่นมัว
เพราะงั้นปล่อยให้เขามีเมื่อไหร่เขาจ่ายเขาไม่เบี้ยวนิววัน
ทำให้อารมณ์ขุ่นมัวเก็บไว้เถอะเก็บไว้ที่นี่แล้วเงินไม่หายเงินไม่สูญหายหรอก
เก็บไว้ก่อนหนี้สินว่าไว้
นะ ไม่ถึงขนาดว่าไม่มีไม่หนีไม่จ่ายหรอกแต่ว่า
ช้าหน่อย
ไม่มีไม่หนีแล้วก็รอกันละกันนะ
เราจ่ายอยู่ไม่ใช่เฮียวัด เฮียวัดบอกอะไรนะไม่หนี
โอ้ ที่ว่าสบายสบายเดี๋ยวสบายแล้ว
เดี๋ยวนี้สบายแล้วนะเหมราชนี่โอ้โห
ชีวิตเฟื่องฟูนะ
คือพี่วัดเนี่ยนะสนิทกับผมสมัยนาชาติแกโชคดีแกได้เพื่อนดีชื่อสุนันท์ศรีจันทา
อ๋อ
เพราะได้สุนันท์นี่สุนันท์ชี้แนวทางถูกต้องตลอด
เป็นคนที่ไม่มีอารมณ์เศร้านะ
ไม่มี
สุขสนานร่าเริงตลอด
โอ้โหเมื่อวาน
ใจไม่ตกจิตไม่ตก
เหรอตัวคุณสุนันท์น่ะเหรอ
ไม่คุณประวัติ
เฮียวัดนี่
แต่ว่าวัดที่
เฮียวัดนี่ยามทุกข์แกก็ยิ้ม
ใช่
เอะอะหัวเราะ
ใช่
มีความสุข
คือตอนแกเป็นหนี้หมื่นกว่าล้านเนี่ยนะไม่รู้กี่หมื่นล้านแกมีความสุขมากกว่าเจ้าหนี้อีกอะ
เอาโสพลพูดอย่างนั้นแบงค์เครียด
ใช่
แบงค์นี่เครียดแต่เฮียวัดไม่เครียด
เพราะว่า
แล้วเฮียวัดบอกไม่หนีนะเองไม่ต้องห่วง
นะถ้าคุณมากดดันผมนะคุณเนี่ยแบงค์คุณเนี่ยจะเจ๊ง
ไม่หนี ให้เฮียเขาทำหน่อยวันนี้เฮียก็ฟื้นมา
จะขาดสภาพคล่อง ใช่สบายแล้ว
เฮียวัดฟื้นมาแล้วก็เฮียสุนันท์ก็ฟื้นเหมือนกันเมื่อวานมาได้วันหนึ่งวันนี้เป็นยังไงอ่ะ
สบาย เมื่อวานนี้เมื่อวานเข้ามาแล้ว พูดยังไม่ชัด
เฮ้ย
พูดตามไม่ทันปาก นะ
อ๋อปากนี่อยาก
ปากพูดช้าอยู่แล้วไง แล้วใจคือใจไปแล้วนะ
อ๋อ ถ้าอย่างนั้นปากพูดไม่ชัดเนี่ยสมมติแกจะบอกว่าไอ้แมวก็กลายเป็นไอ้แมวไม่โทรหายไป
ไอ้อย่างนี้ก่อน
อ๋อไอ้นาหน่อย
มีอ่างเข้ามาขัดขวางเล็กน้อย
ปัญหาเรื่องอ่างนี่ไม่รู้จะทำไงก็ให้แกพักอีก
ลงมาเยอะไงถึงต้องชีวิตต้องตามต้องเจออ่าง
ไม่เป็นไรคุณสุนันท์พักให้เต็มที่เลยผมให้คุณพัก1 ปีเลยผมมาแทนคุณเอง
ไม่เป็นไร
<laughs> เดี๋ยวสุนันท์ตกกระจาย โดนยึดก็ให้พักให้เต็มที่
สบายสบายไป
นะ อย่ากังวลอย่ากังวล
นะ ไม่ต้องมาอะไรกังวลว่าเอ๊ะ หายไปนานนี่แฟนจะจำได้หรือเปล่าเนี่ย
จำได้อย่างน้อยเมียจำได้คนนึงละ
ไม่ต้องห่วงอยู่แล้วไหม โจทย์เยอะด้วยโจ
อ๋อแล้ว
ทย์เยอะอยู่แล้วไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วง
สุนันท์นี่โจทย์เยอะนะเพราะแกหล่อ
โจทย์เยอะโจทย์ ใช่
ดูคิ้วแกปุ๊บเนี่ยนะมีสตังค์เลย
คิ้วแกเหมือนคิ้วเบรชเนฟอะ
อ๋อเบรด
เบรชเนฟเลย
อ๋อถูกต้อง
เบรชเนฟนะผู้นำรัสเซียใช่ไหมเบรชเนฟคิ้วอย่างนี้เลย
ใช่ แกโชคดีนะคุณประยุทธ์คุณประยุทธ์รู้ก็เยอะเหมือนกันนะ
เห็นหน้า
แต่ถ้าคุณสุนันท์เป็นทหารเนี่ยนะ แล้วเล่นการเมืองคุณสุนันท์เป็นนายกไปแล้วคิ้วหนากว่าเยอะเลย
ใช่ คิ้วหนากว่า คิ้วเบรชเนฟนะครับ
เบฟเนส
เลโอนิดเบรชเนฟที่มาอยู่ มาเป็นผู้นำนานที่สุด แล้วก็ตามด้วยแอนโดรปอฟ
ของรัสเซีย
วันนี้ก็แหมวันนี้ผมนั่งรอว่า
ว่าอะไร
ทรัพย์สินของบรรดาครม.ทั้งหลายแหล่เนี่ย
เขาไปแจ้งแล้ว
มีเท่าไหร่นะปปช.ก็เปิดเผยมานะมีแต่เข้ามาใน message นะเห็นตัวอย่างนี่
แล้วเท่าไหร่
ผมกุ้มใจเลยอ่ะ
กุ้มใจว่า
คือเขาบอกว่า เอ๊ะเดี๋ยว เขาบอกว่า เดี๋ยว นี่ปปช.เปิดกรุครม.หม่อมอุ๋ย 1,378 ล้าน นายกประยุทธ์128 ล้าน
128 ล้าน
ไพบูลย์พลเอกไพบูลย์51 ล้าน พลเอกอนุพงศ์38 ล้านอันนี้ผมเห็นตัวเลขผมก้าวขาลงจากรถไม่ได้เลย
ทำไมอ่ะ
เขาอ่อนมาก
ผิดปกติ
คือแกล้มเหลวในการสร้างความมั่งคั่งสำหรับชีวิตตัวเองมากเลย
<laughs> สู้ลูกน้องเก่าๆตามมาไม่ได้
ไม่ไหวแย่ แย่จริง
แต่ก็ไม่น้อยนะ30 กว่าล้านชีวิตเราอาจจะไม่มีเลยนะ
38 ล้านถ้าเขาบอกว่า บ้านหลังหนึ่งเท่าไหร่แล้วล่ะรถเท่าไหร่บ้าน ตีราคาที่ดินก็38 ล้านถือว่าธรรมดามากนะซึ่งทำงาน60 ปีนะอายุ60 กว่าปี
อันนี้ปกตินะ
ถือว่าถ้าแยกกันนี้ถือว่า
ถือว่า ปกติ
ควรจะมากกว่านี้300 เท่า
แต่ปรากฏว่าท่านมีเท่านี้แหละ ที่เปิดเผยนะที่เปิดเผยให้ปปช.ทราบ
ใช่ แล้วนี่38 ล้านนี่บ้านหลังหนึ่งหรือบ้านสองหลังอ่ะ รถสองสำคัญ
แกอาจจะ
ก็หมดละสร้อยพระเลี่ยมทองสักรูปหนึ่งสร้อยคอทองคำ
เอ๊ะเขาไม่ได้เอาของลูกมาเปิดเผยด้วยไงมันไม่เกี่ยวไง เพราะงั้นอาจจะไปอยู่ที่ลูกเพราะลูกเขาทำมีโรงเรียนอินเตอร์มีนี่มีนั่นมีอะไรต่ออะไรไง
อ๋อ อ๋อบรรลุนิติภาวะแล้วใช่ไหม
อันนี้เฉพาะตัว
ภรรยาก็ต้องรวมนี้ด้วยสิงั้น
ภรรยามีทรัพย์สินน่าจะต้องบอกนะ
ก็ต้องอยู่ในนี้สิที่ทำรายการช่องห้าเป็นอะไรต่ออะไรใช่ไหม อะไรมี
มันคนละคนนะ
ฮะฮะ
ช่องห้าคนละคนไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยพี่อะไรเป็นถ้าทำช่องห้า ไม่ทำรายการเป็นพูดเนี่ยรวบรวมไม่อ่านข่าว
เอาถูกต้อง ไม่ใช่อ่านข่าว
ไม่อ่านข่าว
คือต้องทำความเข้าใจชัดอ่านข่าวเนี่ยของพี่เขาอีกคน
อ่า อ่านข่าวไม่ใช่ใช่
ใช่ไหม คนเขาเรียกโปรดิวเซอร์หรือคน organize
ที่อ่านข่าวเจ้าแม่ตัวจริง
อันนั้นของแท้
อันนี้ของท่านอนุพงศ์นี่เป็นแค่ทำจดจับรายการเป็น
ก็ภรรยาท่านก็ทำงานด้านนี้มาตลอด
ทำผังรายการทำรายการ ใช่
กับทางคุณประดิษฐ์ลูกคุณประดิษฐ์กัญจารึกอ่ะ
เออใช่พวกคือทำพวก
พวกกันตนา
ผังมึงเอารายการนี่ลง
ก็มีความสามารถในเรื่องนี้มีความสามารถ
อ่า ไม่ใช่ว่าเป็นอ่านข่าว
ไม่ใช่
อ่านข่าวนั่นของอีกคนหนึ่ง
เหมือนคนจัดรายการนะฮะ
อันนั้นเจ้าแม่ตัวจริงเลยเจ้าแม่อภิมหาเจ้าแม่ด้วยนั่นนะ
เจ้าแม่ อะไรเจ้าแม่มีนะ
อภิมหาเจ้าแม่ด้วยนั่นนะ
โอ้โหอภิมหาเจ้าแม่นี่ใหญ่มากนะ
พลเอกต้องยอมเลย
พลเอกก้มหัวให้เลย
โอ้โห
เวลาเดินผ่านนี่ แค่ตาดุหน่อยเดียวเท่านั้นเอง
จิกหูอะไรดึงหัวได้เลย
แล้วไม่ใช่ดุต่อหน้าต่อตานะดุผ่านจอได้ด้วย
ใช่
วันนี้ทำอะไรผิดนี่ เสียงเข้ม เสร็จเลย
ดึงหูแล้วดึงหูได้เลยนะ
เอาละ
บอกไม่นี่ไม่ต้องไปหมอบใต้เตียงอ๋อหมอบข้างนอกนี่ให้เห็นชัดๆหน่อย
เขาบอกไงพวกตลกมันบอกไง
เออ
ว่าหาว่ากลัวเมียมาก
เออ
วันหนึ่งบอกแม่งวันนี้มึงกูตบเมีย
เออ
มึงตบยังไงแม่งต่อหน้าเลย ตบสองมือ ไหว้เมีย
แต่ตบเสียงนี้นะ
เสียงดังเลยกูตบซะดังเลยอย่างนี้เลย
เป็นนอบน้อมประนมก่อนอย่างอ่อนช้อย
ปนมก่อน
อ่ะ นี่ก็มีแค่ โผล่มาแค่นี้ครับแต่
เพิ่งโผล่มานะเพิ่งโผล่มาเดี๋ยวก็คงมา
ติ้ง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 นี่แหละ
มีอย่างของ เน็ตมีอย่าง
นี่ก็เน็ตที่ยังไม่มีมานะเดี๋ยวรอ
ยังไม่มีนะ เดี๋ยวมา ใครฝากโปรดิวเซอร์ช่วยตามหน่อย
อ่า
ว่าเขาแจ้ง ทรัพย์สินไปแล้ว
อืม
ที่ปปช.ว่า
เออ
ครม.น่ะมีใครบ้างนะครับ
อืม แต่นายก128 ล้านนี่มากกว่าน้องชายใช่ไหมมากกว่าน้องชายสิ
น้องชายเท่าไหร่ 80 กว่าใช่ไหม
น้องชายแต่ น้องชายมีเงินสดในบัญชี40 กว่าล้านที่มีปัญหาอยู่
เราทรัพย์สินรู้สึกก็เป็นร้อยเหมือนกันนะ
แล้วเยอะเหมือนกันนะ
เยอะเหมือนกัน
อืม สงสัยมรดกเยอะ เจ้าคุณปู่เจ้าคุณตา
เดี๋ยวขอโทษนะอย่าให้โสพลเป็นกันแล้วกันเป็นรัฐมนตรีเมื่อไหร่เปิดเผยทรัพย์สินออกมานี่
<laughs> แล้วจะรู้สึก
สลบ
สลบ
มีแค่เหลือกี่กล่อง
เออ มีบอกว่าอะไรนะ มีอะไรหนี้ค้างชำระเท่าไหร่เงี้ยนะ
หนี้ค้างชำระ
อ่ะ
แล้วก็หนี้ที่ทำท่าจะหนี
หนี้ชำระจะหนี อ่ะมาดูเดี๋ยวเราดูนะถ้ามีตัวเลขกิ้งกิ้งเข้ามาปิ้งติ้งเมื่อไหร่เราก็จะเปิดมาให้ทราบ ว่ามีใครทรัพย์สินเท่าไหร่หม่อมอุ๋ยนี่เป็นคนนำอยู่แล้วเนี่ยทุกยุคทุกสมัยที่เปิดเผยมานะแกก็พันกว่าทุกที
คือหม่อมอุ๋ยเขาเป็นญาติพี่น้องเครือข่ายกับทางแบงก์กสิกรไทย
โอ้โหทำบริษัทอะไรคอมลิงใช่ไหม
ใช่
รวยเยอะเลยหรอกปีปีหนึ่งนะ
เวิร์คคอมลินนี่คุณสมพรรู้ไหมแค่ฟ้องรัฐอย่างเดียวได้ไป
โอ้โห
3,000 ล้าน
ใช่
ไม่ต้องทำอะไรเลย
ใช่
ฟ้องรัฐอย่างเดียวเลย
เขาอ้างว่าโครงการเสร็จก่อนก็จริงอยู่แต่ว่ารัฐไม่มีสิทธิ์เอาไปใช้ก่อนโดยที่ไม่อนุญาต
ใช่ นั่นได้เขาเรียกว่าได้แบบ
สบายๆเลย
สบาย
เป็นลาภลอยอ่ะ
ๆลาภ อันควรได้ของเขาอะเพราะศาลตัดสินไปแล้ว
ใช่ โหนี่รวยเละเลยก็นี่มี1,300 กว่าล้านซึ่ง ก็มันน่าจะมากกว่านี้นะ แต่พลเอกประยุทธ์นี่ก็ถือว่า ถ้าน้อยกว่านี้ก็ถือผิดปกติเหมือนกัน จะน้อยกว่าน้องไม่ได้สิ <laughs> เพราะเป็นผบ.ทบ.ตั้ง 4 ปี
เพราะว่าถ้าเป็นมรดกก็ พ่อแม่ก็ต้องแบ่งให้เท่ากัน
เอาแน่นอนที่พี่ช
พี่กับพี่น้องไง
ายกว่าใช่ไหม
ทุกคนได้เท่ากัน
แล้วก็ที่เหลือไปแบ่งน้องแล้วกันนะ ขีดความสามารถในการสร้างฐานะนี่
ถือก็เอาละถือว่าเดี๋ยวรอดูว่าคนอื่นเป็นยังไง
ดีกว่า เดี๋ยวรอดูสิเป็นยังไงบ้าง เอาวันนี้มีเรื่องอะไรล่ะ เรื่อง จำนำข้าวยังไม่จบเรื่องพลังงานก็ยังไม่จบแต่เมื่อวานนี้พลังงานนี่นายกฉีกตัวมานิดหน่อยเด้งเชือกมาแล้วก็ฉากหลบนิดนึงบอกว่า งั้นขอให้สปช. 2 เดือนแล้วกันที่จะไปหารูปแบบใหม่ออกมาแล้วมาว่ากันใหม่คือพยายามเด้งเชือกให้หลุดจากกับดักของ การที่เขาไปเปิดสัมปทาน29 แปลง ครั้ง21นี่นะ
ผมกลัวว่าจะเหมือนมวยปั้ม
เด้งปุ๊บ
คุณดูมวยปั้มคุณไหมพอเด้งเชือกเข้าไปนี่มันเอาศอกปึ้งอีกทีอยู่เลย
<laughs> เอางี้
นี่เอาแขนเนี่ยปึ้ง
ถ้าเราตากผ้าใช่ไหม
เราตากผ้าขวางนะเพราะว่าอะไรไหมเพราะว่าไอ้น้ำมันเนี่ย
<laughs>
คนที่อยู่ทางกลุ่มคุณปิยะสวัสดิ์มีอยู่คนหนึ่งออกมาให้สัมภาษณ์ ว่า จริง ระบบแบ่งปันผลประโยชน์เนี่ยได้ประโยชน์มากกว่าไอ้ระบบที่ทำกันอยู่จริงแต่มันใช้เวลา
<laughs> ว่าคุณจะรีบร้อนไปไหนไม่ทราบ
ผมก็ไม่เข้าใจว่าจะรีบไปทำไม นะในเมื่อรู้อยู่แก่ใจว่าได้ประโยชน์มากกว่า แต่บอกว่ามันใช้เวลาแล้ว มันต้องเจรจาอีกเยอะขั้นตอนมันอะไรต่ออะไร
บอกตกลงคุณจะใช้คติว่าน้ำมันขึ้นให้รีบตักหรือช้าๆได้พระเล่มงามบอกมา
มันเอาทั้งสองอย่าง
ฮะ
ช้าก็เอาด้วย
น้ำมันขึ้นให้รีบตักใช่ไหมให้รีบขุดเหรอให้รีบสูบ
ใช่ ช้าช้ารีบสูบ
น้ำมันขึ้นให้รีบสูบ ช้าๆได้พระได้มันงามเหรอ
มันเอาทั้งสองอย่าง
แต่ว่าเงินมาก่อน <laughs> เงินมาเร็วพระมาช้าๆทีหลังได้ไม่เป็นไร
เพราะงั้น ที่บอกว่ากลัวว่าท่านจะเด้งเชือกไปโดนเพราะอะไร
เออ
เพราะว่าพวกนี้เขาไม่ได้หยุดขั้นตอน
เออ
เขาเดินหน้าต่อ
ใช่
พอเขาเดินหน้าต่อปึ้งเนี่ย
อืม
ถึงวันที่สปช.อะไรหาทางออกไอ้นี่บอกว่ามัน ไปแล้วอ่ะ
เออ
เดี๋ยวต่างชาติจะไม่เชื่อถือ
เออใช่ใช่ใช่
การลงทุนถูกไหม
อืมเออ
มันก็อ้างอีก
ต่างชาติเป็นบิดาเราหรือ
คือพวกนี้มันอ้าง
ฮะ
อ้างตลอดคุณโสนึกดูนะคำที่อ้างตลอดไม่สะท้อนต้นทุนจริง ราคาน้ำมันแต่กำไรเป็นแสนล้าน
ก็ถามว่าต้นทุนจริงคืออะไรบอกมาสิ
ต้นทุนจริงมึงก็ไม่เคยบอกกูสักที
ทุกวันนี้นะต้นทุนจริงก็ไม่รู้ว่าโรงกลั่นแต่ละแห่งนะ ของระยองรีไฟนารีเท่าไหร่นะของไทยออยล์เท่าไหร่ของปตทของระยองเท่าไหร่
อืม
ของเอสโซเท่าไหร่ไม่มีใครบอกต้นทุนคืออะไร
อ่า
แล้วต้นทุนที่สิงคโปร์ที่เขาบอกนะมันคือเท่าไหร่
อ่า
นะแล้วก็หลังจากบนต้นทุนแล้วเนี่ย ยังมีตัวเลขอื่นที่เราอยากรู้คือเรื่อง สำรองน้ำมันมีเท่าไหร่ไอ้สำรองนี่นะ
อ่า
reserve อะ
ใช่
ใน แล้วก็ ก๊าซมีเท่าไหร่
อืม
ตอนนี้เรามีที่รู้ๆอยู่แล้ว proven พิสูจน์ได้เนี่ยมีเท่าไหร่
อ่า อ่า
แล้วก็ คาดว่าจะใช้หมดเท่าไหร่ แล้วก็โอกาส ที่เป็น probable reserve หรือคาดว่าจะมีเนี่ยเท่าไหร่บอกมาสิ
คือคำว่าไม่สะท้อนสังต้นทุนราคาจริงเนี่ยนะต้น
เออ
ราคาที่เป็นจริงของโลกก็เนี่ยนะ
อืม
คำนี้เนี่ยคุณเลิกใช้ได้แล้วล่ะเพราะอะไร
เออ
เพราะอันที่หนึ่งถ้าสะท้อนจริงราคาไม่เท่านี้เพราะประเทศอื่นเขายังถูกกว่าเรา
ใช่ ใช่
มาเลเซียยังถูกกว่าเราใช้แบ่งกันคนละครึ่งอ่ะ
ใช่ ใช่
ในอ่าวไทยนั่นแหละ
ใช่
แต่ทำไมเขาถูกกว่าเรานี่ก็คือว่าแสดงว่าราคาที่ขายให้พวกเราเนี่ย
อืม เออ
ใช้ไม่ใช่ราคาสะท้อน
เออ
ราคาจริง
ก็ถามที่บอกว่าตอนที่อเมริกาเขาราคาเท่านั้นตอนนี้มันราคาร้อย
แล้วเขาซื้อจากเรานะเบนซิน
ใช่
95
แล้วก็ตอนที่ราคาเขาอย่างนั้นแล้วอัตราการขึ้นน้ำมันในบ้านเราเนี่ยเทียบกับของอเมริกาหรือประเทศอื่นเนี่ยของเรามันขึ้นขึ้นแต่เขายังอยู่เท่าเดิม
ใช่
ในณราคาระดับที่100เหรียญนะ
อ่า
ตอนนี้มันต่ำกว่า100เหรียญลงมาแล้ว
ใช่
ทำไมของเราไม่ลงในระดับที่ควรจะเป็นล่ะ
ใช่แล้วก็ที่บอกไม่สะท้อนต้นทุนจริงตรงเนี้ยกำไรคุณแสนล้านต่อปีเนี่ยมันเป็นตัวฟ้อง
อืม อืม
คือคุณสุรพลบอกให้แจงสิลงกันคุณต้นทุนเท่าไหร่คุณอะไรเท่าไหร่แล้วคุณขนส่งมาตอนไหนวะเพราะเขาบอกไม่ได้เอามาจากสิงคโปร์
อืม เออ ใช่ เออ ใช่
อยู่ในแผ่นดินไทยนี่แหละแต่ขายในราคาขนส่งมา
ใช่ใช่ใช่ สิงคโปร์เออใช่
งั้นผมจึงอยากบอกเรียนท่านประยุทธ์จริงๆแล้วคุณโสพลเชื่อไหมน้ำมันเนี่ยนะ มันเป็น ยุทธศาสตร์ของประเทศเขาเรียกว่าเป็นปัจจัยที่ ให้ใครไม่ได้เลย
เออ
คุณสมบัติจำได้ป่ะยูโนแคล
อ่า
จีนจะซื้อ
ใช่
สภาอเมริกาประชุมเลย
ใช่
บอกไม่ให้ขายไปขายเชฟรอน
บริษัทซีนุ
เอาต้องอเมริกาด้วยกัน
ใช่
นะเพราะงั้นจะเห็นเลยนะว่าน้ำมันเนี่ยเขาไม่ปล่อยให้ใครมาเที่ยวถือแบบนี้
ใช่
แล้วคุณลองไปดูดิผู้ถือหุ้น ไอ้นอมินีมันเขียนเลยนะ
อืม
ว่าเป็นนอมินี
ใช่
นะอยู่สิงคโปร์
อยู่ทุกแห่งอะ
อยู่ในอเมริกาก็มี
<coughs> ฮ่องกงก็มี
ฮ่องกงก็มีเพราะงั้นในทางเป็นจริงเนี่ยถ้าคุณประยุทธ์เนี่ยนะ
<coughs> อืม <coughs>
ใจถึงนะ แล้วราคาต้นทุนเนี่ยนะของไฟฟ้ามันขู่ด้วยนะ ถ้าไม่งั้นไฟฟ้าจะขึ้นนะ
อืม
ต้นทุนไฟฟ้าอยู่ที่แก๊สกับน้ำมันนั่นแหละเพราะงั้นถ้าคุณประยุทธ์เนี่ยเอาปตท.กลับมาเป็นของประเทศนะ แล้วจะกำไรแสนล้านต่อปีมันก็กลับมาอยู่ให้ประเทศไทย
อืม
นี่ไอ้ผู้ถือหุ้นมันเอาไปกินหมด
ได้ ก็ถึงบอกว่าที่มวลมหาประชาชนเขาไปร้อง
เออ
7-8 เดือนเขาบอกว่าเอาปตท.เป็นของคนไทยใช่ไหม
อ่า
แล้วก็ เอาปรับรูปโครงสร้าง ของการให้สัมปทานสมัยหรือใช่ดีเนี่ย
อืม
ก็ให้ปตท.ทำไปสิปตท.สผ.ของไทยแท้ๆทำไปสิ ทำไมถึงไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรเลยและรีบร้อนไปไหน1
เออ
ปีนะรีบร้อนไปไหนจะรีบร้อนไปไหน ฮะ
เวลามันน้อย
แล้วแถมอาจารย์ไพพลยังบอกอีกว่าเขาฝรั่งให้มา 10% ก็ถือว่าคุ้มแล้วอ่ะ
ฮะ
มันคุ้มได้ยังไง พูดเหมือนกับว่า ทรัพย์สินของเรานี่ ต้องไหว้วอนฝรั่งมังค่าให้มาขุดแล้วแบ่งให้เราแค่ 10% เหรอ
เออ
ทรัพย์สินเขาได้ไป3 ล้านล้าน
อ่า
เราได้ไปแค่300,000 ล้าน
อืม
10% จริงเขาบอกแค่นี้คุ้มแล้วเหรอ
ไม่ได้ทวงบุญคุณด้วยนะ
เออ
แหมจ้างงานคนนะ
เออ
จำนวนเท่านั้นเท่านี้แต่โทษทีจ้างงานคน200,000 คนเนี่ยนะ
เออ
แต่คน65 ล้านคน
เออ
ซื้อน้ำมันแพง
ใช่
มึงกำไรแสนล้าน
ใช่
ไอ้อย่างนี้ไม่สมเหตุสมผลเลย
นั่นสิ
เพราะฉะนั้นก็ควรคือถ้าท่านประยุทธ์เนี่ย ในฐานะนายกเนี่ยบอกว่าเฮ้ยกำไรมันมากไป
อืม
เพราะกำไรแสนล้านเนี่ยคุณมุ่งที่จะให้ต่างชาติเขาเห็นว่าบริษัทนี้มันน่าลงทุน
อืม
แต่คนไทยอ่ะหน้าซีดกันเป็นแถว มันควรจะลดกำไรลงมา
บอกว่ากำไรแสนล้านหุ้นก็ขึ้นเยอะ
โอ
ส่ว้นต่างหุ้นก็เยอะแล้วก็เงินปันผลก็เยอะด้วยทั้งโบนัสกรรมการทั้งหลายๆอย่างใช่ไหมล่ะ
อืม
แล้วก็จะมีเงิน เจียดไว้เพื่อลงทุนต่างประเทศ
ใช่
ถึงถูกกล่าวหาว่าไอ้การไปลงทุนต่างประเทศเนี่ยไปซื้อทรัพย์สินไปซื้อสัมปทานต่างๆนานาเนี่ยในราคาเกินจริงกี่เปอร์เซ็นต์
อ่า
นะ
อืม
เกินจริงแล้วมีส่วนนั้นไปทอนหรือเปล่าเขาต้องตั้งข้อสงสัยเลยอย่างนี้เลย
แล้ว ใช่ แล้วทำไม ทำไมต้องไปซื้อต่างประเทศประเทศไทยเนี่ยจะเปิดสัมปทานอ่ะ
ยังไม่เอา
ทำไมไม่ให้ปตทหมดล่ะ
ใช่ใช่
ทำไมไปให้เชฟรอนอ่ะ
เออ
คือในเมื่อของไทยมี
อืม
กลับเอาไปให้สัมปทานกับฝรั่งบ้างจีนบ้างฝรั่งเศสบ้างญี่ปุ่นบ้าง
ฝรั่ง เออ แล้วของเรานี่ไปซื้อสัมปทานที่ราคาแพงมาก ถ้าเป็นของดีจริงไม่ตกถึงมือเราหรอกบอกตรงไม่มีทางหรอก
ไม่มี ฝรั่งมันไม่โง่ใช่ไหม
ไม่มีทางหรอก
เมื่อไม่โง่นะถ้ามันยังกล้าลงทุนแสดงมันรู้ว่ามีน้ำมันเท่าไหร่
ใช่
ว่าเขามีเทคโนโลยีสำรวจน้ำมัน
ใช่ ถ้ามันงั้นมันไปเอาต่างประเทศนู่นแล้วไม่มีทางถึงมือปตทหรือปตทสผหรอก
ผมเล่าให้คุณโสพลฟังตอนพลเอกชาติชายไปบุกที่เวียดนาม
อืม
มีบริษัทยูโนแคล
เออ
ซึ่งเป็นผู้จัดการพอดีเขาเป็นญาติกันมาบอกให้คุณชาติชายช่วยไปคุยกับเวียดนามว่าเขาอยากได้หลุมนี้หลุมนั้นสัมปทานน้ำมันกับก๊าซ
อืม ครับ
เขาบอกอะไรไหม อเมริกันรู้หมด ว่าตรงไหนมีไม่มี เพราะงั้นไอ้ที่บอกว่าไม่มีนะฝรั่ง มันอาจจะจิ้มบางอันให้รู้ว่าไม่มี
ยิ่งก่อนหน้าโน้น30 ปีที่แล้วนะจนถึงปัจจุบันนี้เทคโนโลยีในการค้นหา
ครับ โอ้โห
มันจะเป็น satellite เรื่องดาวเทียมก็ตามนะต้องดีกว่าปัจจุบันนี้
ใช่
ปัจจุบันนี้การเจาะสำรวจเป็นแค่การยืนยันการมีอยู่จริงของ ปิโตรเลียมใต้ดินแค่นั้นเอง
แร่ทรัพย์สิน แร่ธาตุทั้งหลายนะเขารู้หมด
ใช่ ทักษิณยังบอกเลยบอกว่าจะเอาดาวเทียมมาดูที่ไอ้ ถ้ำลิเจียเห็นไหม
ลิเจีย
ทรัพย์สินของ
ชวลินรัตนศักดิ์สิริไปหา
ไปบอกจะไปหาสากกระเบือในถ้ำไง
นั่นแหละ
สากกระเบือทองคำในถ้ำไง เสร็จแล้ว
ญี่ปุ่นมันตำ อาหารไงแต่ว่าใช้สากกระเบือทองคำเจอไหม
ใช่ใช่ใช่ ไม่
<laughs> ยัง
เจอแต่พันธบัตรอเมริกาโม่
โอ้
พันธบัตรอเมริกาโม่กี่พันกี่หมื่นล้านทักษิณบอกอย่างนี้เราเป็นประเทศผู้ให้กู้แล้ว
ก็ โอ้โห
นะ
ใช่ว่า
นั่งเฮลิคอปเตอร์มาจากอุตรดิตถ์มาถึงนี่นะไอ้ถ้ำลิเจีย
ใช่
ผมถึงบอกพี่สากกระเบือนี่สุดยอดเลยนะ
พี่ชัก
สามารถหลอกคนที่หลอก19 ล้านคนได้อะ
ผมเล่าเบื้องหลังให้ฟัง
เออ
เรื่องนี้
เออ
พอรู้น้องชายคุณทักษิณเนี่ยไปเล่าให้คนคนหนึ่งฟัง
เออ
แล้วพอดี อาจารย์ไกรศักดิ์กับพวกผมนั่งอยู่
อืม
บอกเฮ้ยไปรีบตามพี่ชายมึงคือทักษิณเนี่ยพอรู้ว่ามีพันธบัตรเนี่ยนะ
ผมมาเลย
ไปเลยใช่ไหม
บินเฮลิคอปเตอร์ผมกระเซิงเลย
ไปเลยไอ้ทางน้องชายโทรไปถึงบอกพี่ไม่ใช่ของจริง
อ่า เออ
ปรากฏว่าพี่บอกกู ไปแล้วถึงที่แถลงข่าวเรียบร้อยแล้ว
พันธบัตรอเมริกาโม่
อเมริกาโม่ไม่ใช่ของจริง
ในฟิลิปปินส์ก็มีเป็นถังเลยแบบเดียวกันเนี่ยเลย
เขามีคนเอามาเล่ขาย
เออ
ถ้าอยากจะดูของจริงเนี่ยจ่ายล้านหนึ่ง
ผมก็เห็นนะ
ให้ดูตัวอย่างนะ
ผมก็เห็นนะ
แล้วมาหุ้นกัน
ผมก็เห็น
คุณเห็นไหม
ผมก็เห็น
แล้วคุณเห็นเหรียญทองด้วยไหมเขามีเหรียญทองด้วยนะ
ผมไม่เห็นเลยทอง แต่ผมเห็นเป็นปึกเนี่ย
<laughs> ใช่
อเมริกาโม่นี่แหละ
ใช่
ท่านผู้ฟังยุคนี้อาจจะไม่เข้าใจว่าอเมริกาโม่คืออะไรเมื่อก่อนมีญี่ปุ่นแล้วไอ้กาโม่
ฮะ
การ์ตูนกาโม่แล้วมันมีไอ้บัตรเนี่ยเขาเรียกเป็น
ใช่ใช่
ที่เล่นเล่นกันอ่ะ
ครับ
กาโม่แบงกาโม่
แบงก์กาโมนั่นแหละ
แบงกาโม่ทีนี้มันก็ของอเมริกาผมเรียกอเมริกาโม่
แบงก์กาโม
ควบกันเลย
ก็ถูกแล้วถูกแล้วแข็งแบงก์กาพันธบัตรกาโมนะฮะ
เป็นประวัติศาสตร์ที่คนที่หลอกคน19 ล้านคนนะโดนสากกระเบือหลอก
นี่พูดตรงๆปกติ ปกติเนี่ยนะ คนที่ไปลิเจียเนี่ย เขาเรียกอะไรไหมชอบหลอกคนอื่น แต่วันนั้นน่ะถูกสากกระเบือหลอกเขาเต็มที่
โด นสัก ว่าจะมีสักกระเบือทองคำฝังดินอย่างนี้เอาต้องเอาดาวเทียมมาส่องดูนะบอกตรวจสอบเลยไทยเราจะเป็นปลดหนี้
<laughs>
IMF แล้วเราจะเป็นผู้กู้สุทธิผู้ให้กู้สุทธิโอ้โห
แต่
คำนวณมาแล้วเป็นกี่พันหมื่นแสนล้านเลยนะ
คุณโสพลรู้ไหมนักการเมืองไทยคนหนึ่งเพื่อนผมเอง
ฮะ
พอออกจากป่านะ
เออ
พอเขาเริ่มมีตังค์
อืม
ตำนานของทองญี่ปุ่น
เออ
ฝังเอาไว้ตามถ้ำตามป่าแถวเมืองกาญมันจะมีคนมาขายไหลแทง
ใช่ ใช่ใช่ ใช่
แล้วใช้เงินไปเยอะเลยนะ
อ่า
จ้างคนไปเที่ยวหา
ใช่
หวังว่าจะเจอไอ้ทองคำ
อืม
หลังสงครามโลกครั้งที่สอง
อ่าฮะ
ไม่มี
อ่า
ไม่เจอเลยดำน้ำลงไปก็ไม่มี
ก็มีก่อนโน้นมีข่าวล่ำลือบอกว่าเศรษฐีนีเมืองไทยคนหนึ่ง
อ่า
บอกว่าเป็นภรรยาของชาวญี่ปุ่น
อ่า
แล้วก็ภรรยาญี่ปุ่นก็เป็นทหารญี่ปุ่นใช่ไหม
ใช่
แล้วก็ทิ้งทองทิ้งสมบัติไว้ตอนแพ้สงคราม
อ่า
ก็เลยสร้างก็มีความมั่งคั่งสร้างโรงแรมหรูหราขึ้นมาจริงไม่จริงเราไม่รู้แต่ว่านั่นคือเสีย
เขาว่ากันตำนาน
งล่ำลือที่ว่ากันมานานแล้วใช่ไหมล่ะแต่ว่าคราวนี้เนี่ย
ครับ อ่า
ที่แน่ๆคือว่า นอกจากเราไม่มีทองคำไม่มีพันธบัตรกาโม่แล้วนะยังต้องหาออกพันธบัตร800,000 ล้านเพื่อไปใช้หนี้ข้าวหนี้700,000 ล้านอีกต่างหากที่จำนำเจ๊ง700,000
ใช่
ล้านแล้วก็ยังข้าวเน่าอยู่ในโกดัง18 ล้าน 18 ล้านตันแล้วคนที่รับผิดชอบในช่วงนี้เนี่ย ดูหมีดู
ไปเที่ยวดูหมี
หมีดูอะไรอ่ะดูอะไรดูหมีดูอะไรอีกอะ
ดูหมีไปกำแพงเมืองลันล้าบนกำแพงเมืองจีน
ดูดอกไม้ชมดอกไม้ กำแพงที่จริงกำแพงดินเชียงใหม่ก็มี
อันนั้นกำแพงเหมือนกัน
กำแพงดิน
กำแพงเหมือนกันมึงจะเดินก็ได้ไปเดินข้างบนนั่นแหละ
ไปกำแพงดินก็ได้เชียงใหม่ก็มีอยู่นะทุกวันนี้ก็ยังมีอยู่กำแพงดินนะ ดังในกลุ่มคนไทยมากกว่ากำแพงเมืองจีนอีกอะ
โอ้โหอื้อฉาวมากกำแพงดินแถวนั้นเนี่ย ยุคคุณโสพลหรือเปล่า
เฮ้ยยุคผมนี่แหละ
คุณไปเชียงใหม่คุณแวบหรือเปล่า
แต่ว่าแต่บ้านเธอก็ไม่สันกำแพงนะ
อ๋อ
เห็นไหมจะได้มีผูกติดกำแพงแต่เวลา
ใช่
แล้วหลังพิงกำแพงก็มีบางช่วงหลังพิงกำแพง
หลังพิงกำแพงดินเลยละไม่ไปไหนเลยก็มี <laughs> คือเรื่องข้าวเนี่ยคุณโสพล พลเอกประยุทธ์พูดเองเลยนะ
อืม
พลเอกประยุทธ์เนี่ยบอกว่าปริมาณข้าวเนี่ยที่ระบุในบัญชี 18 ล้านตัน
อืม
เป็นข้าวคุณภาพดีพอส่งออกขายได้เพียง 10% 10% ก็คือประมาณ
อืม
1.8 ล้านตัน
เออ
เป็นข้าวคุณภาพต่ำข้าวสภาพเหลืองแล้วเนี่ยกว่า
อืม
70% ออกมาก็คือประมาณปริมาณเนี่ยประมาณ 12 ล้านตัน
อืม
แล้วก็เป็นข้าวเสื่อมเสียประมาณ 5% กินไม่ได้เลยเนี่ยปรับปรุงก็ไม่ได้ นะแถมหายไปอีก 100,000 ตัน นะเพราะงั้นหมายความว่าเงินนะเขาใช้เท่าไหร่แล้วไหมคุณตัวพล 880,000 กว่าล้านนะ
อืม
ไม่ใช่ 700,000 นะ
อืม
ก็รัฐบาลใช้เวลา5 รอบ ที่ซื้อชาวนาผลิตข้าวเนี่ย ถ้าสมมุติว่าขายข้าวไอ้ที่ว่าดีในเปอร์เซ็นต์ที่คุณประยุทธ์บอกเนี่ยก็จะได้เงินกลับมาแค่ 21,600 ล้านบาทเท่านั้น
อืม
นะในราคาขายเนี่ยที่ว่า 12,000 บาทต่อตัน
ได้เหรอ
ได้เงินแค่นี้เองนะ
ได้เลยเออ
เนี่ย 20,000 แต่ไม่รู้จะขายได้หรือเปล่าอีกนะ
อืม
แล้วก็ถ้าคิดข้าว 16 ล้านตันที่คุณภาพต่ำเนี่ยนะฮะจะขายได้เฉลี่ยประมาณ 5,000 ตันก็ 5,000 ตันนี่ให้หรูมากแล้วนะได้ราคาสูงแล้วนะ
อืม อืม
ก็จะได้เงินกลับมาอีก 80,000 ล้านบาทเท่านั้นเอง
อืม
ส่วน แล้วก็ขายทั้งหมดแล้วเนี่ยได้เงินมาวันนี้นะก็จะได้เงินเข้ามาประมาณ 100,000 ล้านบาทเมื่อนำมาหักลบกบหนี้เราจะต้องขาดเงินเป็นหนี้เนี่ย 750,000 ล้านบาท
อืมทีนี้จะหาเงินคนโง่ที่มีเงินแสนล้านมาซื้อข้าวเน่า
ข้าวเน่าไม่ได้แล้ว
อะ
นี่หักข้าวเน่า
ก็ใช่ไง
ข้าวไอ้ที่
จะไปทำเอทานอลใช่ไหม
โอ้ไปทำเอทานอล
จะ ต้องหาคนโง่ที่มีเงิน100,000 ล้านมาหาซื้อข้าวเน่าพวกนี้
ครับ
แล้วคนโง่จะมีปัญญาหาเงิน100,000 ล้านเหรอ แล้วจะคนโง่ที่ต้องจะถูกว่ามองว่าโง่เพราะว่าจะต้องจ่ายหนี้ ทั้งหมดเนี่ยให้กับพวกขี้โกง โกงบ้านโกงเมืองแล้วก็ยังหนีคุกยังรอดคุก ลันลาทุกวันนี้ไง
ใช่
เออ
คือตรงนี้มันเจ็บปวดตรงไหนรู้ไหม ตรงที่ว่าไม่มีประเทศไหนในโลก
ไม่มี
ที่จะปล่อยให้ผู้นำชาติทำความสูญเสียมากขนาดนี้
แล้วก็ลอยนวล
ลอยนวล
เออ
แล้วก็ไม่มีทางเลยที่เขาจะปล่อยให้เขาเรียกว่าให้สภาบ้าง
เออ
ให้ คนที่เกี่ยวข้องที่อยู่ในอำนาจจะลงโทษคนทำเสียหายเนี่ยนะ
เออเออเออ อ่า
อยู่ในสภาพมาถกกันว่าเอ้ยเอาผิดได้หรือเปล่า
อืม
นะหรือบางคนบอกอะไรไหมคุณโสพล
ครับ
นายกไม่ได้เข้าไปประชุมกนข
อ๋อ
นะนายกเป็นประธานแต่ไม่เคยเข้าสักครั้งเพราะงั้น
อ๋อ
น่าจะไปเอานายกผิดได้ไง
เอา
เอาถ้าอย่างนั้นต่อไปมึงไม่ต้องมีนายกแล้ว
ทำไมแล้วจะมานายกทำสักกระเบือทำอะไร
แล้วเป็นนายกทำไม
นั่นสิ
เพราะอะไรเพราะว่าคุณน่ะต้องรับผิดชอบแม้จะไม่ใช่นั่งอยู่หัวโต๊ะ
นั่นสิ
เพราะอะไรเขาบอกนะปปช.เตือน 2-3 รอบ
ใช่
ว่าให้หยุดนะ
ใช่
แล้วพลเอกประยุทธ์ให้สัมภาษณ์เองนะบอกว่าได้เตือน
อ่า เพราะ
รัฐบาลนะ
คุณเป็นนายก
เพราะคุณเป็นนายกท่านเป็นผบ.ทบ.ท่านก็บอกว่า
ใช่
เรื่องนี้จะปล่อยไปไม่ได้นะท่านนายก
ใช่ใช่
แต่ปรากฏว่าทนายนายกและพวกสนช.บางคน กลับมาบอกว่าเฮ้ยอาจจะรอดนะเพราะว่าเขาไม่ได้นั่งประชุมเรื่องข้าวเลยหัวโต๊ะสักครั้ง
อันนี้มันพูดภาษาศรีธนญชัย ยึดหลักศรีธนญชัยศาสตร์ การทำทุกอย่างต้องมีคนรับผิดชอบสิครับผู้นำรัฐบาลไม่งั้นว่าคุณหาว่าเอา ถ้าวันวันหนึ่งคุณบอกคุณนุ่งๆอยู่แล้วเกงในคุณหายคุณนุ่งอยู่เนี่ยนะแล้วคุณบอกไม่รู้ใครเอาไปก็ได้ไงใช่ไหม
ใช่
คุณต้องรับรู้เพราะว่านี่คือคุณมารับตำแหน่งจะเป็นรัฐมนตรีหรืออะไรก็แล้วแต่ต้องรับผิดชอบภายในที่เขามอบหมายให้แล้วก็ตามสโคปของงานที่ว่าไว้ ไง
มัน
เดี๋ยวกัน ต้องเบรกกันไหมบอกเบรกกันไหม
เขาบอกงี้เขาบอกเดี๋ยวเบรกนะคะ
อ๋อเหรอแต่ว่าดูดัชนีก่อนแล้วกันนะ
เขาว่า เราฟังเรื่องหุ้นหน่อย
ให้ 6 บวก 6อ่ะบวก 6.29 ซื้อขายกัน 1,900 ล้านไปแล้ว
โอ้โห
ฮะแค่ซื้อ2ทีนะ
แต่
แสดงว่า
บวก6
วันนี้เป็นวันที่รุ่งเมื่อวานก็สีเขียวสีเขียวมา 3-4 วันแล้วนะถือว่าใช้ได้เลยนะ
ก็ ช่วงนี้ ส่วนใหญ่น่าจะเป็นสีเขียวมั้ง
ทอง
ทองเป็นไง
ลงแล้วทองวันฮาโลวีนลง150 บาทนะโอ้โห
ผีมาไง
หุ้นขึ้นกับผีลง
ผีวันที่ผีมา
เหลือ 18,400 นะขาย 18,500 นี่ฮาโลวีนทองวันฮาโลวีนลดลง150 บาทนะทองแท่ง เล่นวันฮาโลวีนไม่ถูกแล้วโดนผีหลอกกันแล้วเนี่ย
ผมว่าพี่น้องผู้นั้นเขาหนีผีเมืองไทย เพราะว่าเขาเรียกว่าคนไทยกลัวผีไทยนะ ฝรั่งกลัวผีฝรั่ง
คือ
ผีฝรั่งมันมีแดกคูล่าเนี่ยใช่ไหมมีไอ้ประเภทแบบหมาป่า
ใช่ ใช่ ใช่
ของเราไม่มีเราแม่นาคพระโขนงพ่อนาคพระโขนง
เยอะ ช่วงหลังๆนี่ฝรั่งมีซอมบี้
ใช่
Walking Dead นะ
ของเรามีสองอันพ่อนาคราชวัตร พ่อนาค ไอ้โน่นอะไรราชโยธินอะไรแถวโน่นน่ะ
ของเรา
แม่นาค
มีพวกตายทั้งเป็น
โอ้โห ไม่ตายทักที
พวกเรามี
มีพวกตายทั้งเป็นกับไม่ตายทักที
ตายทั้งเป็นเยอะเป็นซอมบี้เป็นการซอมบี้การเมืองเยอะตอนนี้กำลังถูกแช่เย็นอยู่นะกำลังบางแห่งก็แก้ทำเป็นตาย
ใช่ ใช่ ผมสังเกตแกอุ้มหมีเนี่ยหมีอึดอัด ตาดำเลยตาดำเลยหมีไม่ได้หลับได้นอนเพราะว่าตาดำไปเลย
ตาดำเลย ตาดำเลยไหม
ดำไปเลยเพราะว่าพอรู้ว่าไอ้นี่จะมานอนไม่หลับจะมาอุ้ม แม้แต่หมีก็ยังตาโหลเลยเอาละครับพักหน่อยไหม
พักไหม
แล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกครั้งครับ
พักก็พัก ครับผม